สวัสดีมีความสุขค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ วันนี้ห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ของเราไม่ได้เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะวันนี้พี่เมย์มีเคล็ดลับเคล็ดลับดีๆนะคะที่เอามาฝากทุกคนนะคะเป็นการ manifest นะคะจาก Doctor Joe Dispenza นั่นเองนะคะพี่เมย์ติดตามแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนอยู่กับดรนั่นเองนะคะก็เรียนทาง YouTube นี่แหละนะคะในช่อง Voice Live นะคะวันนี้ก็ได้เรียนเป็นอะไรที่แบบว่ามันน่าตื่นเต้นมากมายนะคะสำหรับ Manifest นะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ นั่นคือนะคะเขาเรียกว่าเป็นชื่อ ของอ่า หัวข้อหรือคอนเทนต์นะคะที่ Doctor Joe นำมาแชร์ให้เป็นความรู้สำหรับคนที่อยากจะ Manifest นะคะชีวิตของตัวเองอยากจะได้อะไรที่แบบว่าตัวเองฝันนะคะเป็นการทำที่ไม่ใช้เวลานานเลยนะคะใช้เวลาแค่สี่วันพี่เมย์ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ทุกคนสำหรับใครที่อยากจะ manifest นะคะเดี๋ยวพี่เมย์นะคะจะทำคลิปนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งกับการ manifest นะคะจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะคะว่าการ manifest คืออะไรนะคะการ manifest ก็คือเราจดจ่อสมาธิของเรานะคะมีสติอยู่กับสิ่งสิ่งเดียวนะคะคิดแต่เพียงสิ่งสิ่งเดียวนะคะแล้วเราจะใช้ พลังงานนะคะความคิดในการจดจ่อกับสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ถ้อยคำ affirmation แล้วก็ visualization ใช้ประกอบกันนะคะแล้วก็ความรู้สึกที่เป็นความรู้สึก ที่มีความสุขนะคะความรู้สึกที่รู้สึกสำนึกรู้คุณความรู้สึกแห่งรักนะคะโดยการทำ manifest นั้นนะคะจะต้องใช้องค์ประกอบทั้งหมดเนี้ยจะทำให้การ manifest ของคุณนั้นอย่างมีเขาเรียกว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทรงพลังนั่นเองนะคะแล้วอีกข้อหนึ่งพี่เมย์จะบอกว่าความรู้สึกที่สำคัญมากๆเลยก็คือความรู้สึกว่าคุณได้รับแล้วประสบความสำเร็จแล้วคุณได้เป็นเจ้าของสิ่งสิ่งนั้นนะคะเป็นเจ้าของชีวิตในฝันเป็นเจ้าของนะคะ อิสระทางการเงินหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จแม้กระทั่งเรื่องราวของความรักหรือสุขภาพสามารถ manifest ได้นะคะทีนี้เรามาพูดคุยกันเลยนะคะไม่เสียเวลานะอืมพี่เมย์จะพูดแค่สั้นๆนะคะเอาเป็นคลิปสั้นๆสำหรับวันนี้ การ manifest สี่ร้อยสี่สิบสี่ เป็นเลข Angel Number นะคะ สี่สี่สี่ ท่านอธิบายไว้ว่า Doctor Joe บอกว่านะคะถ้าคุณเห็นเลข สี่สี่สี่ จงรู้ไว้นะคะว่าคุณไม่ได้เดินทางผจญภัยบนเส้นทางของความศักดิ์สิทธิ์อยู่คนเดียวแล้วนั่นคือเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลกำลังบอกให้คุณได้รับรู้ว่าคุณมาถูกทิศถูกทางแล้วจงมุ่งมั่นแล้วก็เพียรภาวนาทำต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับเลข สี่ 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 ถ้าใครเห็นเลขนี้นะคะ แสดงว่าการตัดสินใจของคุณหรือการกระทำของคุณนั้นนะคะ อยู่ในที่ที่ถูกทิศถูกทางแล้วแน่นอน และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว จักรวาลกำลัง ส่งกำลังแรงใจและกำลังดูคุณอยู่ คอยรับฟังคุณอยู่ แล้วก็ได้ยินสิ่งที่คุณนะคะ เพียรภาวนา สิ่งนี้มาบ่งบอกว่าคุณ มาถูกทางแล้วให้ ดำเนินนะ เรียกว่าอะไร ให้เพียรภาวนากระทำต่อไป แล้วจงไว้วางใจในกระบวนการและไว้วางใจ กับจักรวาลนั่นเอง นั่นคือเลข สี่ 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 ถ้าคุณได้พบเห็น ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการ manifest นะคะ คุณจะ manifest เรื่องราวของความรักได้ สุขภาพได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องการเงิน การงาน อนาคตชีวิตในฝัน manifest บ้านในฝันสักหลังหนึ่ง รถในฝันคันหนึ่ง หรือว่าความสำเร็จในความรักอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ทำได้หมดเลย ทีนี้นะคะ มันจะมีขั้นตอนอยู่ ขั้นตอนแรกที่ทุกคนจะต้อง ต้องทำนะคะ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่หนึ่ง คุณจะต้องนะคะ เคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนว่าคุณอยากได้อะไร จะ manifest อะไรนะคะ ตกลงใจกับตัวเองให้ชัดเจน เคลียร์กับตัวเองให้ชัดเจน บอกว่าหนูจะ manifest ความรักค่ะพี่เมย์นะคะ เพราะว่าในช่องในบ้านหลังนี้เขาเรียกว่า Secret of Light นะคะ เป็นบ้านที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแล้วทุกๆคนนะคะ ก็เข้ามาในบ้านหลังเนี้ย เนื่องจากว่าเขาเรียกว่าเหตุปัจจัยก็คือเหตุแห่งรักนำพามาเจอกันนั่นเองนะคะ เหตุแห่งรักนำพามาให้เราได้เจอกันได้พบกันได้รู้จักกัน แล้วก็อีกอย่างด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะคะ และความแม่นยำด้วยปาฏิหาริย์ของไพ่ทาโร่นั่นเอง ที่ทำให้เราได้มาเจอกัน และทำให้พี่เมย์ได้มีโอกาสนะคะ แบ่งปันความรู้ให้กับคุณคุณทั้งหลายที่เป็นครอบครัวเดียวกันนั่นเองนะคะ วันนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือเคลียร์ใจตัวเองนะคะ บอกตัวเองถามตัวเองไม่ใช่บอกตัวเอง ถามตัวเองซิว่าสิ่งที่ต้องการคืออะไร อ่ะ พี่เมย์นะคะ สรุปให้เลยว่าถ้าคุณบอกว่าจะ manifest เรื่องราวของความรัก รักแท้อยากจะสมหวังในรักแท้ค่ะ พี่เมย์ทำยังไงใน manifest นี้นะคะ manifest สี่ร้อยสี่สิบสี่ manifestation for four day หรือ สี่ วันนะคะ ไม่ใช่ระยะเวลาที่ยาวนานเลย เราทำแค่ สี่ วันนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องราวของความรัก ให้บอกกับตัวเองว่านะคะ ถ้อยคำนี้ที่จะต้องใช้นะคะ หนึ่ง จดจำไว้นะนะคะ สิ่งที่เราจะต้องใช้คือหนึ่งถ้อยคำที่เราจะ manifest ถ้าใครจะ manifest เรื่องการเงินก็ให้ไปคิดเลยเรื่องการเงินนะคะ อาจจะบอกว่าขอบคุณเงินที่เข้ามาในบัญชีของฉันอย่างรวดเร็วและง่ายดายจากทุกทิศทุกทางราวกับปาฏิหาริย์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็น wording ถ้อยคำ ถ้าใครจะ manifest เงิน หรือคุณจะ manifest การงาน คุณก็ไปแต่งประโยคที่เป็นประโยคปัจจุบันนะคะ เป็น present present tense นะอ่าฮะ ประโยคปัจจุบันก็คือไม่ใช่เป็นประโยคในอดีตที่ผ่านมาแล้ว ไม่ใช่ เป็นประโยคในอนาคตก็ไม่เอา เอาปัจจุบันเนี้ยนะคะ ได้ครอบครองได้เป็นเจ้าของแล้วก็เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ไปคิดถ้อยคำ ถ้าใครบอกว่าเรื่องการงานประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็บอกไปเลยว่าขอบคุณในความสำเร็จของงานของฉันในทุกสิ่งที่ฉันทำผลลัพธ์อันดีเลิศที่ฉันได้รับ ขอบคุณ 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 พูดแบบนี้เลยนะคะ แต่งประโยคได้ด้วยตัวเองให้เป็นปัจจุบัน ทีนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นพี่เมย์จะบอกว่าวันนี้จะสอนให้ manifest สี่สี่สี่ สำหรับ สี่ วันนะคะ manifest เรื่องราวของความรัก โดยถ้อยคำที่จะเขียนบอกเลยนะคะว่าขอบคุณรักแท้ที่อยู่เคียงข้างฉันตรงนี้และตลอดไป นี่คือถ้อยคำที่เราจะจะใช้ในการ manifest นะคะ นี่คือเขาเรียกว่าปัจจัยที่หนึ่งที่คุณจะต้องมีนะคะ ปัจจัยที่หนึ่งที่มีเรามีแล้วนะนะคะ อันที่สองเตรียมความพร้อมสถานที่ เตรียมความพร้อมอย่างไรนะคะ เตรียมความพร้อมให้อยู่ในมุมที่เป็นมุมที่สงบไม่มีอะไรมารบกวนนะ อาจจะเป็นมุมของบ้านมุมใดมุมหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าผ่อนคลาย แล้วไม่มีอะไรมารบกวน อาจจะเปิดเพลงเบาๆนะคะ จุดเทียน พี่เมย์จะบอกแบบนี้นะ แสงเทียนนะคะ สามารถทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณทำได้นะคะ ให้รู้สึกว่าตัวเองนั้นนะคะ มีความผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกว่าสบายนะคะ มีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องราวของความรักให้ใช้เทียนสีชมพูนะคะ จุดเทียนสีชมพูถ้าคุณจะ manifest ความรัก หรือว่าไม่มีเทียนไม่เป็นไรนะคะ ถ้าบอกว่าหนูไม่ชอบฟังเสียงดนตรี ไม่ชอบฟังเสียงอะไรเลย หนูชอบเงียบๆ ไม่เป็นไรค่ะ เอาที่เราบอกว่าสถานการณ์ใด บรรยากาศแบบไหนที่ทำให้คุณนะคะเข้าถึงสมาธิแล้วก็ผ่อนคลายได้มากที่สุด เอาจุดนั้นเลยนะคะ เอาตรงนั้นเลยนะคะ ทีนี้เตรียมสมุดแล้วก็ปากกาด้วยนะ เตรียมสมุดปากกาวิธีที่เราจะทำกันนะคะ เตรียมสมุดปากกาไว้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่อาจจะอยู่ในมุมของธรรมชาติสวนหลังบ้านก็ได้นะคะ หรือในห้องนอนมุมที่สงบหรือโต๊ะทำงานได้เช่นเดียวกัน เอาที่แบบว่าเราเข้าถึงสมาธิได้ทีนี้เราจะเริ่มกัน โดยวิธีการอย่างไรนะคะ อันดับแรกเหมือนที่พี่เมย์บอกทุกครั้ง คือเขาเราต้องเรียกสติเราก่อน เราต้องเคลียร์พลังงานเราก่อนนะคะ วิธีการคืออะไรนะคะ เป่าลมออกทางปากยาวๆก่อนหนึ่งครั้งเป็นการเคลียร์พลังงาน เอาความกังวล เอาความแบบ เขาเรียกว่าตื่นเต้น ลังเลใจ ความกลัวหรืออะไรทั้งหลายที่มันเป็นพลังงานลบออกไปกับลมหายใจที่เราหายใจออกนะคะ หาย หายใจออกทางปาก หายใจเข้าทางจมูกนะ ตอนนี้นะคะ ตอนที่ทำเริ่มต้นครั้งแรกนะคะ ไปนั่งอยู่ที่โต๊ะที่เราจะเขียนเลย เตรียมสมุดปากกาไว้แบบนี้นะคะ เตรียมไว้เลย สมุดปากกาเตรียมไว้ก่อนนะคะ อาจจะจุดเทียนเปิดเพลงเบาๆ เปิดดนตรี เสียงดนตรี เสียงธรรมชาติ เสียงเปียโน เสียงน้ำไหล นกร้อง อะไรก็แล้วแต่ ไอ้ที่เราถนัดนะคะ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ให้กำหนดลมหายใจของตัวเองโดยหายใจออกก่อน เป่าลมหายใจออกรู้สึกว่าโล่งใจเบาสบาย เอาพลังงานลบๆออก ฮ่า แต่ไม่ต้องทำเสียงฮ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป่าลมหายใจออกทางปากยาวๆ แล้วให้รู้สึกว่ามันโล่งเอาอะไรพลังงานลบอะขับออกไปทางลม นะคะ เสร็จทีนี้พอเราเคลียร์ตัวเราแล้วนะ ด้วยหนึ่งลมหายใจยาวๆนะคะ กั้นหายใจหยุดหายใจไว้สี่วินาทีนับหนึ่ง สอง สาม สี่ พร้อมแล้วหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ เอาให้แบบว่าลึกสุดๆ เอาท้องป่องแบบท้องโตเลยนะคะ เสร็จแล้วทำไง หยุดหายใจสี่วิค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วเป่าลมออกทางปากยาวๆช้าๆนะคะ เวลาหายใจเข้าให้นึกถึงความสงบความอบอุ่นปลอดภัย แล้วก็มีสติเวลาหายใจออกให้เคลียร์เอาพลังงานนะคะ พลังงานลบที่มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใด เป่าออกกับลมหายใจเราให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย เบาสบายนะคะ ทำให้ครบสามเซตนะคะ ก็คือหายใจเข้าแล้วก็หยุดสี่วิ หายใจออกหยุดสี่วิ นับเป็นหนึ่งเซตนะคะ ทำให้ครบสามเซตแล้วยังไงต่อนะคะ ทำครบสามเซตแล้วหายใจปกติค่ะ หายใจปกติทีนี้ให้ระลึกถึงลมหายใจเข้าออกของตัวเองไว้นะคะระลึกถึงเข้าลมหายใจเข้าออกแล้วดูซิว่าลมหายใจเข้าออกเราอะท้องเรากระเพื่อมหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องยุบให้รู้ว่าลมหายใจเข้าและออกนะคะตอนนี้หายใจปกตินะคะหายใจทางจมูกนะคะปกติเลยนะคะแต่ทีนี้เวลาเรารู้ลมหายใจแล้วเรารู้แล้วว่าไม่มีอะไรมารบกวนไม่มีความคิดใดนะคะมารบกวนไม่มีความรู้สึกว่าอุ๊ยฉันจะต้องไปทำนู่นทำนี่มีความคิดนู้นเข้ามาต้องไปเช็คอีเมลต้องไปเช็คโทรศัพท์อ๋อมีเสียงโทรศัพท์อะไรเข้าคือคุณจะต้องสงบนิ่งแล้วตอนนี้นะคะถ้าพลังงานของตัวเองพร้อมแล้วเหมือนตัวเองจิตสงบแล้วแล้วก็อยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วปุ๊บให้ดึงลมหายใจนะคะเวลาหายใจเข้าท้องจะป่องถูกไหมให้ดึงลมหายใจจากท้องขึ้นมาที่บริเวณหน้าอกค่ะนะคะดึงลมหายใจขึ้นมานิดนึงนะคะจากช่องท้องของเราขึ้นมาที่บริเวณหน้าอกตรงหัวใจนะแล้วก็เป่าลมออกไม่ต้องไม่ต้องหยุดไม่ต้องกลั้นลมหายใจสี่วินะคะหายใจเข้าออกธรรมดาหายใจเข้าดึงลมหายใจขึ้นมาตรงนี้ค่ะแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกนะคะหายใจเข้าดึงลมหายใจขึ้นมาตรงหัวใจแล้วก็หายใจออกนะคะทีนี้พอระลึกได้แล้วว่าหัวใจเราเนี่ยเรารู้สึกถึงหัวใจของเราหายใจเข้ามาที่หัวใจหายใจออกเป่าลมออกไปหายใจเข้ามาที่หัวใจหายใจออกเป่าลมออกไปพอเราระลึกได้แล้วว่าเออรู้สึกว่าหัวใจมันพองโตรู้สึกว่าหัวใจมันมีกระแสไฟฟ้ากระแสพลังงานไหลเวียนอยู่บริเวณหัวใจแสดงว่าคุณพร้อมแล้วเนี่ยค่ะถ้าคุณพร้อมแล้วปุ๊บเขียนถ้อยคำเมื่อสักครู่ค่ะนะคะขอบคุณรักแท้ของฉันฉันเป็นรักแท้ขอบคุณรักแท้ที่อยู่เคียงข้างฉันตรงนี้และตลอดไปขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะก่อนที่คุณจะทำนะคะเขียนทั้งหมดสี่สิบสี่ครั้งนะนะคะเขียนสี่สิบสี่ครั้งอ่ะเหมือนเหมือนอย่างนี้นะพี่เมย์ทำไว้นะคะให้เขียนตัวเลขไว้เลยตั้งแต่หนึ่งถึงสี่สิบสี่คุณจะได้ไม่ต้องกังวลมานับว่าเขียนไปกี่ประโยคแล้วนะคะเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยก่อนจะเขียนนะนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเขียนประโยคที่หนึ่งไปเลยนะคะฉันคือรักแท้มีรักแท้เคียงข้างมีรักแท้ของใครระบุชื่อได้ด้วยถ้าคุณรู้ว่าคนนั้นเป็นรักแท้คุณนะคะมีรักแท้ของอยู่เคียงข้างฉันตรงนี้และตลอดไปขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะประโยคที่หนึ่งแล้วเขียนไปเรื่อยๆนะคะสี่สิบสี่ครั้งนะเขียนไปเรื่อยๆสี่สิบสี่ครั้งแล้วขณะที่เขียนนะคะ ให้ตั้งใจให้ใช้สมาธิตัวเองจดจ่ออยู่กับถ้อยคำแล้วก็ wording ตัวอักษรที่คุณเขียนแต่ละตัว ให้ลงในความรู้สึกว่าเนี่ยคุณเป็นรักแท้ ฉันคือรักแท้ที่มีรักแท้ของใครนะคะ เคียงข้างอยู่ตรงนี้ เขาเคียงข้างอยู่ตรงนี้กับฉันและตลอดไป นะคะ พูด wording ถ้อยคำที่เป็นปัจจุบัน หรือคุณจะบอกว่าฉันรู้สึกมีความสุขมากมายเหลือเกินที่รักแท้ของฉัน อยู่เคียงข้างฉันตรงนี้กับฉัน และอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ขอบคุณ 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 เอาประโยคที่คุณน่ะรู้สึกว่านี่แหละมันใช่ประโยคของคุณนะคะ เขียนไปให้ครบ สี่สิบสี่ ครั้ง แล้วก็ทุกคำที่เขียนนะคะ ให้จดจ่อกับคำทุกคำที่เขียนว่าความหมายอ่ะ คุณเป็นแบบนั้นจริงๆ นั่นคือคุณจริงๆ นั่นคือชีวิตของคุณจริงๆ นั่นคือเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะ ให้มีความรู้สึกแบบนั้น ให้มีความรู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขมันเกิดขึ้นแล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะคะ ให้นึกเอาความรู้สึกนี้ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ ความรู้สึกนั้นจะเป็นแบบไหน เอาความรู้สึกนั้นมาใส่เวลาที่คุณเขียนนะคะ เขียนไปครบ สี่สิบสี่ ครั้งแล้วทำยังไงต่อ ยังไม่จบนะคะ อีกหนึ่งปัจจัยนะคะ อันแรกก็คือมีถ้อยคำประโยค อันที่สองสถานที่ อันที่สามสมุดปากกา แล้วก็เขียนให้ครบ สี่สิบสี่ ครั้ง อันที่สี่ทีนี้ visualization นะคะ คือการจินตนาการภาพ คุณอาจจะนั่งหลับตาจินตนาการได้ หรือคุณนะคะ เขาเรียกว่าจะเอนตัวนะคะ พิงเก้าอี้หรือเอนตัวบนโซฟาหรือนอนราบที่จะ visualization จินตนาการภาพนั้น ภาพความสำเร็จของความรักของคุณ การสมหวังในความรักของคุณภาพนั้นนะ happy ending ภาพนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ให้นึกให้ชัดเจน นี่คือเขาเรียกว่าบทสรุปอย่างทรงพลัง คุณจะต้องจินตนาการนะคะ ในวันที่ประสบความสำเร็จ คุณอาจจะจินตนาการในวันที่คุณแต่งงาน แล้วคุณจูงมือกันไปเข้าพิธีวิวาห์ แล้วก็นะคะ พูดอะไรกันกับคนรักของคุณอ่ะ มันมีประโยคอะไร กลิ่นอายมันเต็มไปด้วยอะไร หมู่มวลดอกไม้กลิ่นกุหลาบ หรืออะไรแล้วแต่จินตนาการนะคะ ยิ่งคุณจินตนาการเห็นภาพด้วยหัวใจได้อย่างชัดเจนนะคะ หรือ คุณสามารถจินตนาการได้ว่าในวันนั้นน่ะคุณจิบแชมเปญหรือคุณทานของว่างนะคะได้รับรสหรือได้กลิ่นของมวลดอกไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นกลิ่นอายของวันวันนั้นที่คุณประสบความสำเร็จอะอ่ะฮะช็อตที่เป็น happy ending ของคุณอะภาพนั้นอะนึกให้ชัดเจนด้วยหัวใจนะคะแล้วสิ่งที่คุณพูดโต้ตอบกับคนรักของคุณคืออะไร จินตนาการซ้ำแล้วซ้ำอีกจนคุณพอใจว่าเนี่ย success แล้วเนี่ยใช่จริงๆ เห็นจริงๆ รู้สึกจริงๆแล้วแหละ โอเคแล้วแหละ ถึงค่อยๆลืมตาขึ้นมา เป็นการจบกระบวนการนะคะ และนี่คือการ manifest นะคะ เขียนไป สี่สิบสี่ ครั้ง แล้วทำกี่วัน สี่ วันค่ะ นะคะ ทำสี่วัน ทำสี่วัน แล้วไม่ต้องไปลังเลสงสัย ไม่ต้องกังวลใจอะไร ทีนี้เราจะภาวนาจิตอะไรของเราที่เคยทำ เราไปทำของเราปกติใช้ชีวิตปกติเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเรายกบท manifest สี่ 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 วันเนี่ยมาทำ เพื่อให้การภาวนาจิตของเรานั้นทรงพลังมากนะคะ ทีนี้พอครบ สี่ วันนะคะ พอครบ สี่ วันแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไร ไปรอคอยว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะจะเกิดขึ้นนะ สี่ วันแล้วไม่ต้องค่ะ นะคะ เขาเรียกว่าอะไร ปล่อยให้เป็นเรื่องราว เขาเรียกว่า give it to God อ่าฮะ คืออะไรคะ ปล่อยให้เป็นเรื่องราวของจักรวาล เป็นเรื่องราวของพระเจ้า เพราะว่าเหมือนเราอ่ะ ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่ง pre-order เออ โอเค นะคะ pre-order ไปแล้ว ความสำเร็จในความรัก จ่ายเงินไปเรียบร้อย pre-order แล้ว แค่รอรับของ มาเมื่อไหร่ไม่รู้หรอก จะอาจจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางอ่ะ เท่าไหร่แล้วแต่ว่าใครคนไหนทำแล้วขลัง อย่างทรงพลังมากแค่ไหน ขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณตรงนั้นน่ะจดจ่อได้มากแค่ไหน สมจริงสมจังได้มากแค่ไหน พลังตรงนั้นน่ะมีความสุขได้มากแค่ไหน สวมบทบาทได้จริงจังมากแค่ไหนนะคะ ทีนี้ทำไง ไว้ใจใน process ไว้ใจในจักรวาล นั่นคือหน้าที่ของคุณ จบแล้วค่ะ นะคะ นี่คือ manifest นะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ สำหรับ สี่ วันนะคะ รหัส Angel Number สี่สี่สี่ Manifest สี่ วันนะคะ ชัดเจนไหมคะ ถ้าใครสงสัยในขั้นตอนการ Manifest นะคะ อ่าอะไรนะ <laughs> พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะคะใต้คลิปเดี๋ยวพี่เมย์กลับมาอ่านแล้วจะตอบคำถามให้นะคะหรือว่าใครอยากจะคอมเมนต์นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของ Manifest อยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะอยากจะถามอะไร สอบถามได้ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้พี่เมย์อ่านแล้วเดี๋ยวพี่เมย์ตอบให้นะคะแล้วใครอยากจะแนะนำนะคะให้พี่เมย์นะคะ แชร์หรือแบ่งปันความรู้เรื่องราวของการ Manifest เรื่องอะไรนะคะวิธีการแบบไหนความรู้นะคะอยากได้ความรู้เรื่องอะไรนะคะคอมเมนต์ไว้ได้แล้วเรามาแชร์แบ่งปันกันนะคะสำหรับวันนี้นี่คือ Manifestation นะคะคือการเสกนั่นเองนะคะ อี พี ที่หนึ่งนะ อี พี ที่สองเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรนะคะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนี้นะคะขอให้ทำอย่างจริงจังนะคะแค่สี่วันเองนะคะฝึกฝนและทำไปพร้อมๆกันพี่เมย์ก็เรียนรู้นะคะก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเช่นเดียวกันไม่ใช่คนที่แบบประสบความสำเร็จมาแล้วมาสอนไม่ใช่นะคะพี่เมย์เป็นคนที่เรียนรู้นะคะเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนค่ะเรียนรู้ฝึกฝนภาคเพียรพยายามทำแล้วเอาความรู้มาแชร์มาแบ่งปันเพื่อเราจะได้จับมือกันนะคะไปด้วยกันเรียนรู้ด้วยกันทำด้วยกันประสบความสำเร็จด้วยกันนะคะพบเจอกับแสงสว่างชีวิตที่สดใสไปด้วยกันนั่นเองเพราะฉะนั้นจูงมือกันไว้เราเริ่มต้นไปด้วยกันนะจับมือกันจะไม่ปล่อยมือนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะกับการติดตามรับชมแล้วก็พี่เมย์จะบอกว่า Manifestation นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นข้อมูลจาก Doctor Joe Dispenza สำหรับ อี พี ต่อไปถ้าเป็นของ Doctor Joe พี่เมย์ก็จะขึ้นรูปท่านไว้นะคะตรงหน้าปกให้นะคะแล้วใครหลายๆคนถ้าไม่รู้จัก Doctor Joe Dispenza นะคะอาจจะมีคลิปหนึ่งที่พี่เมย์เคยแชร์รูปเป็นหน้าปกไว้ด้วยเช่นกันแล้วนะคะใน อี พี ถัดไปถ้าเป็นเรื่องราวความรู้จากท่านใดพี่เมย์จะเอารูปท่านนั้นมาแชร์นะคะเพื่อเป็นการให้เกียรติแล้วก็เป็น reference นั่นเองนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมนำไปปฏิบัตินะคะแล้วใครทำแล้วหลังจากสี่วันห้าวันหรือว่าถ้าคุณได้รับประสบความสำเร็จแล้วเมื่อไหร่มาแชร์แบ่งปันมาบอกกันด้วยในบ้านหลังนี้นะคะขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์นะคะรักทุกคนนะคะสวัสดีมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ